กราบสวัสดี FC สู่ผู้สุขคนครับ มื้อนี้ลุงหลอด FC มีรายการบั้งไฟวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีบุญบั้งไฟเทศบาลตำบลผือใหญ่ อำเภอโพสี โพสีสุวรรณนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ บั้งที่หนึ่งกุ้งอีสาน บั้งที่สองอเฉลิมพงษ์ สามแสนสิริ สี่สิริมงคล ห้าหนุ่มอุทุมพร หกกำแพงสูงวงเล็บถ้ำยุ่นนะครับ เจ็ดแอดเทวดา แปดเจเขียวสั่งลุย บวกสอท่อเขตสองนะครับ เก้าสิมงเบิกฟ้า สิบสิงห์สองเมือง สิบเอ็ดไอระดาเบิกฟ้า สิบสอง ยี่สิบสี่ซุปเปอร์ วงเล็บนครพักคาครับ สิบสามสราชวงศ์ สิบสี่เพชรบ้านทุ่ง สิบห้าสืบต่อไป สิบหกสืบสืบสืบนะครับ ทีมงานตุลาการโดยกะทิลอยฟ้าบวกสิมงคลราศีบวกไพ่ดำน้อยเสียงสวรรค์นะครับ ทีมงานเครื่องเสียงปัญญา ยี่สิบ นะครับ ฟรีทุกที่ยืนนะครับผม อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับ เป็นงานประเพณีฟรีนะครับ ส่วนมัดเดาลุงหลอดเป็นมัดเดาทางสูง ติ๊กสีแดงจึ่งครึ่งนะครับ เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ บ่ได้เกี่ยวข้องไฟใดๆทั้งสิ้น บ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวครับ เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวน ขอบคุณที่ติดตาม อ่ะ มีกุ้งอีสาน อเฉลิมพล แอดเทวดา ถ้ำยุ่น และกะสราชวงศ์นะครับ ขอให้โชคให้หมานครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ